สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับ ผมไม่ค่อยได้ stream เกมนี้เท่าไหร่นะ ก็มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ stream นะครับ นอกจากแบบให้ความรู้ข้อมูลจัดเซต เอ่อพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็เลยมีช่องจัดเซตเยอะแล้วนะครับ ก็เลย วันนี้จะมา stream gameplay แล้วกันนะ ก็ เอ่อวันนี้หอคอยได้ reset ใหม่นะครับ วันนี้จะมาไต่หอคอยให้ดู ว่าผมไต่ได้ถึงขั้นไหนนะครับ มาลองกันดูครับ เอ่อหอคอยนี่ครับ มีระดับยากนะ ระดับระดับง่ายคือผมเคลียร์เรียบร้อยนะครับ ระดับง่าย อันนี้ระดับยากสุดนะ มันจะ reset ทุกๆกี่วันวะ ทุกๆ เอ่อเนี่ยสิบสามวันเนี่ย เท่าไหร่อ่ะสิบสี่วัน เออสองสองอาทิตย์ครับ ก็ ผมจะเล่นจากเริ่มจากด่านนี้แล้วกันนะครับ คือมันต้องใช้ตัวละครค่อนข้างเยอะนะ อันนี้คือตัวละครที่ผมมีครับ เนี่ย มีจินซีแล้วคอชโล ยินลิน แล้วก็มีเวอรีน่าครับ แล้วก็มีโลเวอร์ครับ ที่ว่าเป็นตัว main หลักของผมนะ ที่เป็นห้าดาวนะ นอกนั้นก็เป็นสี่ดาวครับสี่ดาวจะไม่ค่อยได้อัพเลเวลเท่าไหร่นะครับ ตัว damage หลักๆ ก็สามตัวนี้ก็จะเลเวลเยอะหน่อย สองตัวนี้ยังทรัพยากรไม่พอนะ ยังอัพเป็นแปดสิบไม่ได้นะครับ ตังค์ไม่พอครับ ตอนนี้ต้องไปหาตังค์ เออตอนนี้ว่าจะมาตีหอคอยเพื่อเพื่อหาทรัพยากรนะครับ ซึ่ง map อื่นเนี่ยผม ไอ้ด่านอื่นอ่ะ ผมคิดว่าผมใช้โลเวอร์สู้ได้นะครับ พวกเนี้ย เลเวลเจ็ดสิบอะไรพวกเนี้ย ไหวนะครับ ด่านนี้ก็จะใช้พี่คอชาโร่นะ พี่คอชาโร่ ไหว ตัวรองนี่เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่อันอันเนี้ย ที่ผมยังติดอยู่คือตัวนี้ครับ เลเวลร้อยนะครับ มันไม่ไหวครับ ซึ่งใช้พลังงานห้าเลยนะ เออเซตที่แรงที่สุดของผมตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นเซตของน้องจินซีนะครับ จินซีแล้วก็ยินลินแล้วก็เวอรีน่านะ ผมจะเอาสามตัวนี้ ให้ได้ก่อน ถ้ามันได้สามดาว คือผมชนะได้แหละ แต่ว่าผมไม่ได้สามดาวเวลาไม่ทันนะครับ ผมจะเอาเซตเนี่ยชนะให้ได้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตะลุย ด่านอื่นนะ เพราะว่าด่านอื่นตัวละครผมมันมันมันไหวแล้วเว้ยผมว่า โอเค มาลุยกันเลยนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเรื่องเซตของที่ใช้ใช้นะครับ เอ่อ combo เดี๋ยวจะค่อยอธิบายไปนะ ผม ขอเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ อาจจะงงๆหน่อย
Fluorescent shadows.
อ่า อันดับแรกก็ใช้ skill พ่นพ่นลูกบอลก่อน
Let it end.
พ่นลูกบอล ให้เกจ energy เต็มแล้วก็เอาน้อง
Tear them to pieces.
เอาน้องอะไรวะ ยินลินมา
Time to wrap it up.
ยินลินมาใส่ ulti ครับ จังหวะนี้ เปลี่ยนเป็นเวอรีน่าแล้วก็ใส่
Luminous energy.
กด Q นะใส่เอ็กโคไปแล้วก็ กลับมาเป็นยินลินเหมือนเดิมหลบหนึ่งที แล้วก็กดคลิกค้างครับ แล้วก็เอานกออกมา
My field of expertise.
buff เสร็จ มา
Our light shine through.
มา
Take
น้องมังกรมาแม่มังกรมา รอครับรอรอรอกด E แล้ว ก็ ulti
Evil be cleansed.
เท่าไหร่วะ แสนสองครับ
Oh, stars,
ulti ทีนึง
heed my calling.
เก้าหมื่นห้าครับติดคีอยู่ดีอยู่โอเค
Tear them to Watch and learn.
สวยงาม อันนี้ขอสัก Energy สักครึ่งหลอด
Crush them!
แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเวอรีน่าครับเวอรีน่าปุ๊บมาแล้วก็กด กดเต่ากดเต่า เสร็จเปลี่ยนมายินลินเหมือนเดิมแล้วก็
Tear them to pieces.
ulti ครับ
Zap strength. It's our curtain call.
ulti มา
You're not getting away.
อุ้ยโอ้โหเสีย เวลาไปแป๊บหนึ่งว่ะนกมา
My field of expertise.
buff นกเสร็จมาเลยครับมาเลย เตรียมตัวพ่นไฟ เตรียมตัวพ่นลำแสง
Strike fast, take form.
กด Q ด้วย buff ด้วย
Uh,
เตรียมตัวพ่นลำแสง
thus it ends.
เท่าไหร่วะเต็มหลอดครับ โอ้โหเจ็ดหมื่น สามไม่ติดคีวะ
Tear them to pieces.
โคตรเซ็ง มันต้องติดคีอะครับมันถึงจะทันครับ เบอร์ลีน่ามา
I can use some fertilizer.
เต่ามาละ ulti
Bask in the sunlight.
โอเคแล้วก็กลับไปยินลินเหมือนเดิม กดค้างครับแล้ว ก็นกมา
My field of expertise.
มาครับ
Tenfold.
โอเค เต็มหลอดพอดี เต็มหลอดพอดีกด
Take form.
E มี ulti อยู่มี ulti อยู่ กด E เสร็จเดี๋ยว
Evil be cleansed.
ulti ต่อ เท่าไหร่วะแสนสาม ulti ต่อ
Heaven ordains. Banish all vice.
สี่หมื่นไม่ติดคี ว่ะ
Tear them to pieces.
ถ้ามันไม่ถึงแสนแสดงว่ามันไม่ติดคีนะครับ ulti ได้อยู่
No mercy. I've had enough. Get lost.
เวลาได้ไหมวะ
Don't blink!
เวลาอีกยี่สิบวิครับ
Think you got permission?
เปลี่ยนมาเวอรีน่า
Notice
ใช้เต่า ไป
Tear them to pieces.
ยินลินต่อ โอเค มานกมา
My field of expertise.
แล้วก็มาต่อ ทันไหมวะ
Fluorescent shadows
มันไม่น่าทันครับ
form.
ยากครับด่านเนี้ยบอกเลย
Thus it ends.
ไม่ติดคี
Tear them to pieces.
จบวะวะ ถ้าไม่ติดคีคือจบครับ คือบอกไว้ก่อนว่าสู้ไหวนะแต่ แบบเวลาไม่ทัน
Zap strength.
เว้ย
It's our curtain call.
เนี่ยจบละ เหลือเท่านี้ครับ ได้ได้สองดาวนะแบบเนี้ย
Leave it to me.
ต้องรีใหม่
Can use some fertilizer.
ต้องติดคีตลอดครับ เออเดี๋ยวผมให้ดูให้ดู stat นะ เออนี่ครับ อ้าวมันกดดูไม่ได้
Onwards.
ไม่เป็นไร
Ah. Bask in starlight.
มา
Take form, Sophie.
กด E กด E skill E มา
Sacred light.
แปดพัน
Tear them to pieces.
ยังไม่แรงครับเพราะว่ายังไม่มี เกรด
Zap strength. I've had enough.
ยังไม่มีเกรด
Get lost.
ยังไม่ตั้งใจเรียน
Your time is over.
กด E T เวอรีน่ามา
Woefully.
ulti แล้วก็เดี๋ยวเต่าต่อ
Life is in everything.
เต่าต่อ แล้วก็
My field of expertise.
นกมา แล้วก็กด E
Sure.
แล้วก็มา
Together we fight!
โอเคพอดีครับ พอดี เฮ้ย ยังไม่เต็มหลอดว่ะ
Fluorescent shadows, take form.
เดี๋ยวใช้ ulti ก่อน ให้มันเต็มหลอดก่อน
Thunder guide us.
ulti ปุ๊บ เต็มหลอดแน่นอนแบบนี้ เก้าหมื่นสามพัน แล้วก็ โอเค
Evil be cleansed.
เต็มหลอดพอดีเท่าไหร่วะแสนห้าโอเค ติดคีครับ
Tear them to pieces.
เอาสักครึ่งหลอด เอาสักครึ่งหลอดครับ แล้วก็เวอรีน่ามาต่อ มาใช้เต่า
Tear them to pieces.
แล้วก็ ulti ไป แล้วก็เดี๋ยวเอาแปะ
Time to wrap.
mark
My field of expertise.
นกมา แล้วก็มา จินซีมา
I might strengthen.
มังกรรัวๆ มังกรรัวๆ จังหวะนี้ มังกรรัวๆพ่น
End.
พ่นลำแสง โอ้โห ไม่ติดคีอีกละ ชิบหายเอ้ย เซ็งว่ะ
Watch and learn.
ไม่ติดคีนี่คือจบแล้วครับ
Pay it back tenfold.
เวอรีน่ามา
Luminous energy.
ulti แล้วก็เดี๋ยวเต่าใช้เต่าปึ๊บมาครับ
You won't cast me down.
โอเค อุ๊ยโอ้โห โดนว่ะ
You won't cast me down.
โดนครับ อือหือ จังหวะไม่ดีเลย
Together we fight. Sophie,
เต็มหลอดพอดี
take form.
เต็มหลอดพอดี ulti
Heaven ordains. Banish all vice.
เก้าหมื่น
I must not
อีกนิดนึง อีกนิด อ้าว ตายครับ โอ้โห
alter.
มัวแต่ไปเก็บ stack นะ เก็บ stack จนตายครับ มันแรงอยู่
Onward.
แต่ผมไม่ได้โฟกัสมันไง ประเด็นอะโอเค ได้พอดีครับ
Fluorescent shadows, take form.
เฮ้ย
Evil be cleansed.
parry ได้สามรอบว่ะแปด พัน
Tear them to pieces. Zap strength. It's our curtain call.
ulti กด E แล้วก็เวอรีน่ามา เต่า ulti
Bask in the sunlight.
แล้วก็กลับไป ยินหลินต่อ แต่ mark
My field of expertise.
นกมา มา โอ้โห ไม่เต็มว่ะ ไม่เต็มหลอดว่ะเดี๋ยวต้องใช้
Bask in starlight,
ulti ครับแบบเนี้ย
take form.
ulti มันเต็มหลอด
Oh, stars, heed my calling.
แล้วก็กด E เก้า เก้าหมื่นหก
Thus it ends.
ขอให้ติดคีย์นะ เออแสนหกไป
Tear them to pieces.
ต้องบอกว่าผมไม่ได้ใช้อาวุธประจำตัวนะครับ เนี่ย ยังแรงขนาดนี้
Woe for me.
Tear them to pieces.
มา ulti แล้วก็แปะ mark แล้วก็นกครับ
Time to
แปะ mark แล้วก็นก ไป
My field of expertise.
จินซีมา
Take form.
มาครับ มาครับจินซี
Sacred light.
ลำแสง แสนสี่ว่ะ ติดที่สองรอบดีมาก
Tear them to pieces.
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีวิดีดีดีรอบนี้มาดีว่ะเวอรีน่ามา ulti แล้วก็กด
Life is in everything.
มาครับ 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 มา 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 ดีดีแปะ mark แปะ mark เออ แล้ว ก็นก
My field of expertise.
แล้วก็จินซี เออมามา
Strike fast.
parry ดี มาก
Take form.
parry ดีมากรอบนี้
Thunder guide us.
ulti ไปติดคีไป ไม่ติดครับสี่หมื่น ห้า
Evil be cleansed.
มาดูติดไหมไม่ติดว่ะ
Tear them to pieces.
หาย
Zap strength, the stage is yours.
จะทัน ไหมวะ
I've had enough. Get lost.
จะทัน combo อีกรอบไหม
Your time is over.
เวอรีน่ามาครับเวอรีน่ามา โอเคเต่าเต่าเต่ากดเต่าแล้ว ก็ยินลิน
Tear them to pieces.
ยินลินมา แปะ mark แล้วก็นกครับมาครับแล้วก็มา
My field of expertise.
ไม่เต็มหลอดครับ
Our lights shine through.
หาย เวน เต็มไหมเต็มไหม ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ โห ulti ไม่มาว่ะ
Sacred light.
แสนห้าครับ เฮ้ย
Tear them to pieces.
ได้วะ โอ้โหอีกนิดเดียวครับทุกคน
I can use some fertilizer.
ตัวอื่นมันไม่มี damage ว่ะ
Luminous energy.
My field of expertise.
นกมา ไม่ทันครับโอ้โหได้ได้แค่สองดาวอ่ะ
Time to wrap it up.
Strike as one.
อืมต้องมีอีกสัก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกทีนึง
Take form.
ผมต้องลำให้เร็วกว่านี้เว้ย
Heaven ordains. Banish all vice.
ตาย เนี่ย เกินมาประมาณสิบวิครับอืมเซ็งว่ะ เท่าไหร่วะ เกินมาประมาณสิบวิครับ อืม เกินมาสิบวิ เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้ว่าได้
Huh.
ลำก่อนเลย ลำก่อนเลยครับพี่
Take form. Your light.
ลำก่อนเลยลำก่อนเลยไม่รู้ไม่รู้แหละ damage อย่างเดียว
End.
เออ
Tear them to pieces.
มา
No mercy. Zap strength.
มาครับ อย่างรวดเร็ว
It's our curtain call.
อย่างรวดเร็วเวอรีน่ามา มา ulti ulti เสร็จเต่า
Bask in the sunlight.
เต่าเสร็จสลับตัว แล้วก็แปะ แปะ mark แล้วก็นก
My field of expertise.
มาครับ ได้ไหม ไม่ เต็มหลอดว่ะเต็มละเต็มละ
Take form.
เต็มละครับมี ulti ด้วย
Thunder guide us.
ulti ก่อน เก้าหมื่นติดคีย์ครับ
Evil be cleansed.
มาดูติดไหม แสนหกติดว่ะ
Tear them to pieces.
โอเคล้มพอดีครับ ล้มพอดีครับแบบนี้ล้มพอดี ล้มพอดีแล้วก็เวอรีน่ามา ขอแปะหน่อยนะแล้วก็เต่าแล้วก็
Odyssey.
มายินลิน
Tear them to pieces.
ยินลินแปะ mark แปะ mark เสร็จ ulti ulti เสร็จนก
I've had enough. Get lost.
ulti เสร็จนกครับนก นกมาเออมาอย่างช้าเลย
My field of expertise.
มามา
Fluorescent shadows,
เต็มหลอดพอดีเต็มหลอดพอดีครับ
your light.
โอ้โหโดนโดนว่ะโดนว่ะ มาเท่าไหร่วะติดคีย์ไหม
Thus it ends.
โอ้โหเจ็ดหมื่นไม่ติดคีย์ครับ
Tear them to pieces.
Watch and learn.
เออหลบหน่อยหลบหน่อย
Don't blink!
เดี๋ยวจะหาว่าหลบไม่เป็นครับ ulti เวอรี น่ามาครับแล้วก็เต่าครับแล้วก็กลับไปยินหลินเหมือนเดิมแล้วก็
Life is in everything.
นกว่ะ
My field of expertise.
นกเสร็จแปะ mark
You're not getting away.
แปะ mark ต่อ
I'll pay back tenfold.
แล้วก็มา หินซีมา
Oh, stars, heed my calling.
มา ulti ไปก่อน นึกอะไรไม่ออก ulti ไปก่อน
Forth.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายเอาจะตาย เอา
Evil be cleansed.
โอ้โหไม่ติดคีย์ครับชิบหายละไม่ได้ไม่ได้ละ
Tear them to pieces.
ถ้าไม่ติดคีย์ไม่ได้ครับ ต้องติดคีย์ว่ะ ติดคีย์ทุกรอบอ่ะผมจะชนะได้อ่ะ
Our lights shine through. Take form.
โอเคมา
Thus it ends.
เป่า เป่าเสร็จ ยินลินมา
Tear them to pieces. Zap strength.
แล้วก็ ulti
It's our curtain call.
แล้วก็มาเวอรีน่า มา ulti
Listen up. Luminous energy.
ulti เสร็จเต่า มาแล้วก็มา แล้วก็แปะ แปะเสร็จ นก
My field of expertise.
นกเสร็จยินลินมา
Fluorescent shadows.
มา มา
Take form.
เต็มเต็มหลอดเต็มหลอด
Sacred light.
แสนสามครับล้มเลยครับ
Heaven ordains.
ulti ทีหนึ่งเก้าหมื่นห้า
Banish all vice.
Tear them to pieces.
มา
No mercy.
ยินลินมายินลินขอเช่าชุดหนึ่ง
Your time is over.
แล้วก็เวลีน่า เวลีน่ามา แล้วก็เต่าเต่าเวลีน่า
Woefully.
เออมา
Tear them to pieces.
ulti ulti เสร็จแปะ mark แปะ
Time to wrap it up.
mark เสร็จนก แปะ mark เสร็จนก ครับ
My field of expertise.
นกเสร็จมา
Our lights shine through.
มา เข้าสู่โหมดมังกรเรียบร้อย เตรียมตัวพ้น
Evil be cleansed.
แสนสี่ครับ
Tear them to pieces.
มาครับมาอุ้ยมันหายไปไหนวะ
Huh.
มาดิมาดิมาดิเวอรีน่ามาครับ ulti ulti เสร็จเต่า
Bask in the sunlight.
เต่าต่อครับเต่าต่อ แล้วก็แปะ mark
Now you'll behave. Zap strength. My field of expertise.
แล้วก็นก แล้วก็มา ผม ลำช้าไปบอกวะ
Take form. Oh, stars, heed my calling.
มาครับ เก้าหมื่นครับ
Thus it ends.
Tear them to pieces.
มาครับ หุยมีลุ้นมีลุ้นรอบนี้มีลุ้น
I've had enough. Get lost.
รอบนี้มีลุ้นรอบนี้มีลุ้น
Crush them!
รอบนี้มีลุ้นครับรอบนี้มีลุ้นครับ เฮ้ยรอบ นี้มีลุ้นว่ะ
Tear them to pieces.
แปะมาครับ แปะมา เสร็จนก
My field of expertise.
นกเสร็จมา อีกทีนึง ขอขออีกชุดนึง
Take form.
ขออีกชุดนึง ขออีกชุดหนึ่งครับ
Sacred light.
พี่น้องเออแสนห้า
Tear them to
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหเดี๋ยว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  มา
Luminous energy.
ไม่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน โอ้โหมาวะ
Zap strength.
ulti
It's our curtain call.
ทันไหม ไม่ทันครับอื
Strike as one.
ม
Fluorescent shadows.
damage ไม่มีเว้ย
So
โอ้โห อีกนิดเดียวครับ
take form. Thunder guide us.
โอ้โห ประมาณสามวิ เซ็งว่ะ เซ็งว่ะ ต้องลำให้เร็วกว่านี้ ต้องลำต้องลำให้เร็วกว่านี้ มา มาเลย
Our lights shine through.
กด E เลย กด E เลย มา รัวๆรัว ๆรัวๆเลย
Take form.
มาเลย
Evil be cleansed.
ยินลินมา
Tear them to pieces.
เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อันติ
Time to wrap it up.
แล้วก็เวอร์ลีน่า
Grow from
กด E อันติ แล้ว ก็
life is in everything.
ไป แปะ mark แปะ mark เสร็จนก
My field of expertise.
นกเสร็จมา
Fluorescent shadows.
เดี๋ยวต้องกดต้องกด ulti ก่อนให้มันเต็มหลอด
Heaven ordains. Banish all vice.
เก้าหมื่นห้าดีอยู่ ดีอยู่
Ha!
มา
Sacred light.
แล้วก็ยินหลีดต่อเลยโอ้ไม่ติดคีว่ะ
Tear them to pieces.
ไม่ติดคีไม่ได้ละ ไม่ติดคีไม่ได้ครับ
Ah.
มาครับ มาครับ มาครับ
Take form. Evil be cleansed.
มา หมื่นหก
Tear them to pieces.
สวย เริ่มต้นใน การติดคีดีมาก
I've had enough. Get lost.
โอ้โห ไม่โดนหรอวะ
I'll pay it back tenfold.
อันตีไป ครับ
Bask in the sunlight.
ไม่สนอะไรสักอย่างอะตอนเนี้ย เฮ้ย ผมลืมระฆังมา มาดิ
<clears throat> My field of expertise.
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กดผิดจังหวะ เมื่อกี้ลืมกดระฆังอะกดระฆังไม่ติดอะเมื่อกี้
Our lights shine through. Take form. Thunder guide us.
ผมใช้ ulti เลยได้ป่าวะ ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ ulti เลยแล้วกันครับ
Sacred light.
ulti ตอนหลังมันจะได้รี
Tear them to pieces.
คิดว่าได้
Zap strength.
คิดว่าได้ต้องได้แน่ๆ
It's our curtain call.
เวอรีน่ามา
Use some fertilizer.
เวอรีน่า ulti
Luminous energy.
ulti เสร็จละครัง
Huh.
มา มา แล้วก็นก
My field of expertise.
นกเสร็จจินซีลินจินซีลำ
Fluorescent shadows.
ลำ ลำ
Take form.
เรียกมังกรมา แล้วก็เตรียมตัว เป่า
Evil be cleansed.
เป่าเสร็จยินเหรียญต่อแสนสามว่ะมาดี
Tear them to pieces.
มาดี ทรงดีครับทรงดีครับ
No mercy.
รอบนี้
Your time is over.
แล้วก็มาเวอรีน่า
Listen up.
เวอรีน่าเตะหนึ่งที แล้วก็ระฆังไป แล้วก็ ulti
Time to wrap it up.
แล้วก็เดี๋ยวแตะ mark แตะ mark เสร็จ
Think you got
นกครับ
My field of expertise.
นกเสร็จกด E หนึ่งที มาได้
Together we Our lights shine through.
มาครับ มาครับมาครับ
Take form.
ulti ก่อน ulti ก่อน
Ah.
ขอ ulti ก่อนนะ
Oh, stars, heed my calling.
เก้าหมื่นกด E ต่อ
Sacred light.
เท่าไหร่ โอ้โห ไม่ติดคี
Tear them to pieces.
โคตรเซ็ง ไม่ติดคีครับ อุ้ย โดนอะไรวะ
Zap strength.
มาเวอรีน่ามา
Bask in the sunlight.
เวอรีน่ามาครับแล้วก็เต่าครับ แล้วก็ยินหลินต่อครับ
Tear them to
กด E หนึ่งที แปะ mark แล้วก็
My field of expertise.
นก แล้วก็ จินซีมา จินซีลำลำดาบลำดาบ
Take form.
คนลำแสง
End.
แสนห้าว่ะ
Tear them to pieces.
มีลุ้นมีลุ้นรอบนี้มี ลุ้น
I've had enough.
ulti ไป
Get lost.
เวอรีน่าต่อ มายินลินต่อ แปะ mark ยินลิน เฮ้ย แล้ว ก็นก
My field of expertise.
มาครับแล้วก็จินซี จินซีฮ่องเต้จินซีฮ่องเต้ไป
Take form. Thunder guide us.
มาวะ มาวะรอบนี้โอ้โหสี่หมื่นหก เฮ้ยโอ้โหลืมลำดาบ ต่อ
Sacred light.
แสนห้าไม่ทันครับ
Tear them to pieces. Watch and learn.
ผู้คนยังไงดีวะ โอ้โหเดี๋ยว ถ้า
You won't cast me.
คือถ้ารอบเมื่อกี้ติดชิอีกรอบนึงนี่คือ มีโอกาสทันทันนะแบบนี้ มา ครับลำดาบลำดาบ
Bask in starlight.
ไม่ต้องคิด อะไรมาก ulti ไปเลย
Take, oh stars, heed my calling.
แล้วก็ลำดาบต่อลำดาบต่อ กด E
Evil be cleansed.
แล้วก็ยินหลินมา
Tear them to pieces.
มาครับแล้วก็ ulti
Time to wrap it up.
อุ้ย ulti ไม่โดนว่ะ
I'll pay it back tenfold.
เวอรีน่ามา
Luminous energy.
เวอรีน่าโดนว่ะ มา แปะ mark แล้วก็ นก
My field of expertise.
นกมา จินซีมา จินซีโอเค stagger สวย
Take form.
ใช้มังกรต่อ มาครับ
Sacred light.
เท่าไหร่ แสนสาม ดีมากติดคีอยู่
Tear them to
ติดคีอยู่
Crush them!
ติดคีอยู่ เวอรีน่ามา
Hold it.
มาครับ
Tear them to
เวอรีน่าไม่ได้ ulti ว่ะ
Zap strength. It's our curtain call.
แล้วก็แปะ mark แล้วก็ นก
My field of expertise.
มาครับมาครับลำดาบลำดาบมาแล้วลำดาบมาแล้วครับลำดาบมาแล้วนะ
Take form.
เดี๋ยวเจอ ulti เดี๋ยวเจอ ulti
Thunder guide us.
ไม่ติดคี
Thus it ends.
อันนี้ติดไหมไม่ติดเหมือนกัน ครับ
Tear them to pieces.
เอาใหม่วะต้องติดวะ crit rate ผมอยู่หกสิบอยู่เท่าไหร่วะ อยู่ประมาณห้าหกสิบครับ เท่ากับว่าครึ่งๆเลยครับ
Take what heaven ordains. Banish all vice.
อันนี้ติด
Why not? Evil be cleansed.
โอ้โหโดนเลย
I've had enough.
เฮ้ยเดี๋ยว
Get lost.
เมื่อกี้มันมันไม่มีเอาโทอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันไม่ติดเอาโท skill ครับ มาครับ มา ลำดาบต่อเลย
Take form, O stars. Heed my calling.
อันตีก่อน
Sacred light.
เออ ติดอยู่ติดอยู่
Tear them to pieces.
ติดคีอยู่ มา อันตี ไป
Time to wrap it up.
อันตีไปครับ วลีน่ามา
Listen up.
อันติ
Bask in the sunlight.
แล้วก็เต่า อย่าลืมเต่า แล้วก็แปะ mark แปะ mark เสร็จนก
My field of expertise.
นกเสร็จจินซีมา จินซีมาครับ เรียบร้อย เรียบร้อยล้มไปครับ
Take form.
พี่พี่น้อง พี่น้องล้มไหมครับ กด E
Evil be cleansed.
เออ ติดคี อยู่โอเค
Tear them to pieces.
ดีดีดีทรงดี ทรงดีครับ ทรงดีครับ วันนี้วลีน่ามา มา
Photosynthesis.
Tear them to pieces.
แล้วก็อันติ
I've had enough. Get lost.
แปะ mark ได้ปะแปะ mark ได้ครับ โอเค
My field of expertise.
ลุย ลุย จินซีต่อเลย จินซีลำดาบต่อ
Take form.
อันติ
Thunder guide us.
เออ ไม่ติดคีไม่เป็นไร
Uh,
ขอ E ติดคีก็พอ
let it end.
ติดคีไหม ติดครับ
Tear them to
แสนแปดโคตรแรงครับ ถ้ามาทรงนี้ผมได้แล้วเนี่ย
No mercy. Tenfold. You won't cast me down.
วลีน่ามาอันติ
Life is in everything.
แล้วก็ระฆัง
Blow for me.
แล้วก็มาครับ
Sure.
อุ้ยเดี๋ยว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  เสีย
You'll pay for this.
เสียเวลาวะเสียเวลาวะ
You won't cast me down.
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระฆังโอ้โหโดนโดนระฆังว่ะอุ้ย
I can't
mark ไม่เต็ม
going. Back off.
mark ไม่เต็มครับยังไง
My field of expertise.
โอ้โหพลาดว่ะ ไม่เป็นไร สู้อยู่
The sky take form.
สู้ อยู่ สู้อยู่ครับ สู้อยู่
Sacred light.
แสน เจ็ด
Tear them to pieces. Zap strength, zap strength.
ได้อีกรอบปะ
It's our curtain call.
ขออี กรอบนะ ขออีกรูปหนึ่งวลีน่ามา อันติ
Luminous energy.
มาเลย แปะ mark
My field of expertise.
แล้วก็มา โอเค ดี
Fluorescent shadows.
ดีครับ รอบนี้ดี รอบ นี้ดี
Take form. <sighs>
รอบนี้ดี
Oh, stars, heed my calling.
แสนหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง
Evil be cleansed.
ขออี ขออีกแสนหนึ่ง โอ้โหแสนเจ็ด
Tear them to pieces.
อีกนิดนึง อีกนิดนึงพี่ อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ damage ครับ อีกนิดนึงครับ
Crush them!
อีกนิดนึงดีวะ damage ดีวะ damage ดีวะ วู้ฮู้โอ้โห ทันเวลาพอดีครับแบบเฉียดฉิวแบบโหเสี้ยววินาทีอ๋อดีนะอัดคลิปจะได้ไปดู replay ครับ damage คือเข้าทีละนิดทีละนิดอะทำคือถ้าไม่ปั่นไอ้ combo ของจินซีนี่คือ damage เข้าทีละนิดทีละนิดครับได้สามดาวละสบายแล้วทีนี้ครับ สบายทีนี้นะ มาดูก่อนว่าความ <laughs> อะไรวะ ว่าความเอ่อลำบากของผมมันอยู่ที่ไหน คือผมไม่มีอาวุธประจำตัวเว้ย ตอนนี้ชิลละ ชิล ชิลมากๆ เดี๋ยวถ้ามีอาวุธประจำตัวผมได้ได้อีกเวลหนึ่งอะบอกเลย นะ เนี่ยครับ คือผมใช้ดาบนี้อยู่เว้ย ดาบตู้ถาวรอะเป็นดาบของคอชาโร่อะจริงๆมันเป็นดาบของคอชาโร่นะ แต่ผมไม่มีไง ผมก็เลยต้อง ผมไม่มีอาวุธประจำตัวผมแบบ หมดตัวครับ หมดตัวกับน้องไปเยอะแล้ว เหลือแค่เนี้ย เหลือตุ่มสุ่มตัวละครเนี่ย สุ่มอาวุธที่ผมแบบหมดตัวจริงๆ อ่ะ ไหนๆก็เหลือ สุ่มได้อีกสองทีครับ มาสุ่มให้ดูว่าเผื่อได้ครับ สีทองวะ ไม่ได้อะไม่ได้หรอก เดี๋ยวดูเลย เนี่ย เห็นไหม มันเกลือมากเลยครับ ผมจะสุ่มอีกทีอะสุ่มจนกว่าก็จะหมดนะ เนี่ย มันเกลือครับ สุ่มไปประมาณสามสิบรอบก็ยังไม่ได้อะมันการันตีแปดสิบอะเหลือเวลาอีกสิบสอง สิบสองวันนะ เดี๋ยวผมเก็บเพชรให้ได้ครับ คือถ้าได้เนี่ยมันจะบวก บวกเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะเลยครับ ทุกคน เนี่ย บวก Attack อีก บวก Crit Rate อีกอะแล้วก็บวก Attack อีกประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โคตรเยอะนะครับ อยากสุ่มให้ได้นะ จะพยายาม จะพยายามเก็บเพชรนะ ซึ่งผมเป็นสายฟรีนะ ผมไม่ใช่สายเติมนะ ไม่ได้เติมสักบาทเลยนะเกมนี้ครับ คือผมเป็นคนดวงดีเรื่องตัวละครนะ ตัวละครเนี่ย ดูดิ ตัวละครก็ได้ยินหลินมานะ ยินหลินก็ ซี ศูนย์ ครับ อันนี้ก็ ซี ศูนย์ ครับ คอชาโร่ C ซี หนึ่ง ครับ เนี่ยครับ คอชาโร่ ซี หนึ่ง ได้ดวงดีนะ แล้วก็ได้ ได้แม่ชีมา แม่ชีไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ก็ยังได้นะ ยังไม่พอแถม ไม่พอ ได้ซ้ำด้วยครับ แม่ชีนี่เป็นตัวซ้ำที่ไม่ ไม่ ไม่อยากได้เลย แล้วก็อาวุธก็ได้อาวุธยินหลินมาด้วยนะ อันนี้ก็สุ่มตู้จนแบบครบการันตี แปดสิบ การันตีถึง ถึงจะได้ครับ อันนี้นะ เป็นคนที่สุ่มอาวุธไม่ค่อยได้ว่ะ แต่สุ่มตัวละครได้ อันนี้จินซีก็ได้ประมาณ ประมาณ หกเจ็ดสิบโลนะครับ ถึงจะได้นะครับ ก็ปาไปเกือบเต็ม ขอแค่ไม่หลุดเลทก็พอ ทีนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้เรามาเล่นง่ายๆกันบ้างครับ เพื่อไม่เป็นการตึงมือ เพื่อไม่เป็นการตึงมือ ผมว่าคลิปนี้น่า น่าจะนานละ เดี๋ยวต่อ ต่อกัน ต่อกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโลเวอร์เล่นให้ดูนะ โลเวอร์แบบ โลเวอร์ก็เล่นดีครับ โลเวอร์เล่นกับแม่ชีให้ดูนะครับ มาดูว่าไอ้ tower อื่นผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ โลเวอร์กับแม่ชีนะ มาดูกันนะครับ ตอนนี้เซตแรงสุดก็เป็นสามตัวนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ